Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ คนไม่น่ารัก แปด ประเภทในที่ทำงาน เอมี่ แกโล ผู้เขียนหนังสือ Getting Along: How to Work with Anyone, Even Difficult People และ Contribute Editor ของ Harvard Business Review แบ่งคนที่ทำงานด้วยแล้วน่าปวดหัวยากแก่การรับมือเป็น แปด ประเภทด้วยกัน หนึ่ง The Passive Aggressive รับทราบแต่ไม่ทำ รับรู้แต่ไม่สนใจ รับปากแต่ไม่รับผิดชอบ ไม่แสดงความเห็นแต่ในใจมีความเห็นเต็มไปหมด ไม่เห็นด้วยแต่ไม่พูดออกมา ปากยางใจยาง เปิดโหมดดื้อแพ่ง ไม่ขึ้นเสียง ไม่เกรี้ยวกราด พูดจาอ่อนหวาน บางทีทำเป็นเนียนตลกใส่ แต่ฟังแล้วเจ็บยิ่งกว่าด่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าเป็นการทำร้ายคนอื่น แต่เป็นความตั้งใจหวังผลให้บาดเจ็บ สอง The Insecure Boss เป็นหัวหน้าที่ชอบ micromanage ควบคุมบงการจับผิดทุกขั้นตอน ต้องมีส่วนในการตัดสินใจทุกเรื่อง มาจากความรู้สึกว่าไม่มีใครเก่งเหมือนตัวเอง ไม่ไว้ใจคนอื่น ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ฉันคิด เพราะสิ่งที่ฉันคิดถูกเสมอ สาม The Pessimist คนที่เห็นแต่ข้อเสียแต่ไม่เคยเห็นข้อดี ข้อเสียเป็นเรื่องใหญ่เสมอ เห็นแต่ความผิดพลาด ทั้งที่ความผิดพลาดนั้นเล็กนิดเดียว แต่ทำเป็นเรื่องใหญ่ ไม่เคยชมใคร ต่อให้มีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น ก็ยังสามารถหาจุดด่างพร้อยได้อยู่ดี สี่ The Victim คือทำผิดแล้วไม่ยอมรับ โบยเก่ง โทษเก่ง ชี้นิ้วเก่ง หาเหยื่อเก่ง เมื่อเกิดความผิดพลาดจะไม่สนใจแก้ปัญหา แต่จะถามหาคนผิดก่อน ห้า The Know It All เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมาก มีความเห็นทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง และเรื่องที่ตัวเองไม่มีความรู้ แต่ขอแสดงความเห็นไว้ก่อน เพราะคิดว่าตัวเองเก่งที่สุด ไม่มีใครรู้เท่าตัวเอง ความคิดของตัวเองถูกต้องที่สุด ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หก The Tormentor เป็นการรวมกันระหว่างคำว่า torment ที่แปลว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความเจ็บปวด บวกกับคำว่า mentor ที่แปลว่าที่ปรึกษา The Tormentor จึงหมายถึงหัวหน้าที่ควรจะเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งพิงแนะนำเรา แต่กลายเป็นคนที่สร้างความทุกข์ให้เรามากที่สุด เจ็ด The Bias เป็นนักแปะป้าย เหมารวมเก่ง มีสมการอคติที่คิดว่าเมื่อเธอเป็นนั่น เธอต้องทำนี่ได้ และไม่สามารถทำโน่นได้ เป็นต้น ซึ่งการคิดแบบนี้ผิดมากๆนะคะ แปด The Political Operation แปลเป็นไทยนั่นก็คือพวกที่ชอบเล่นการเมืองนั่นเอง ใช้อำนาจที่มองไม่เห็นในการบังคับกดขี่ ใช้คนอื่นเป็นบันไดไปสู่ความก้าวหน้าของตนเอง ใช้การนินทา การเข้าหาผู้มีอำนาจในการจัดการ เพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แค่ฟังครบทั้ง แปด ประเภทนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ ถ้ายังต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนเหล่านี้อีกนะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกข์มากๆเลย สำรวจตัวเองกันนิดนึงว่าเราเองเป็นหนึ่งในแปดประเภทนี้หรือเปล่า สำรวจตัวเองแบบจริงใจกับตัวเองนะ ถ้าเราเป็นหนึ่งในเจ็ดนี้ให้รีบเปลี่ยนตัวเองทันทีค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีข้อใดข้อหนึ่งใน แปด ข้อนี้ก็ลองดูนะคะ อย่าเอาตัวเองไปอยู่ใกล้คนที่มีลักษณะใน แปด ข้อนี้นะคะ
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ